หลายๆคนค่ะคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับทางด้านคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดินเป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนานอย่างคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์และก็คุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์ค่ะโดยคุณหนุ่มศรรามค่ะได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ว่าปัจจุบันค่ะเจ้าตัวก็คงยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องค่ะและก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัยสี่ขวบกว่าๆค่ะก็ได้ยกให้เป็นการดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหนุ่มศรรามหลังเลิกลากับอดีตภรรยาอย่างคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่าคุณกุ้งพลอยนั่นเองค่ะและทางด้านคุณกุ้งพลอยค่ะจะมีสิทธิ์ได้เจอกับลูกสาวอย่างน้องวีจิแค่ตามตกลงเท่านั้นและหากใครค่ะที่ได้ติดตามข่าวก็ต้องบอกว่าระหว่างคุณกุ้งพลอยและคุณหนุ่มศรรามค่ะมีดราม่าออกมาอยู่แบบเรื่อยๆเลยเกี่ยวกับการเจอลูกสาวแต่ในช่วงหลังก็ดูเหมือนว่ามันจะดีขึ้นมาและล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อทางด้านคุณกุ้งพลอยค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok ของตัวเองโดยเป็นคลิปของเธอค่ะที่กำลังร้องไห้เรียกได้ว่าน้ำตาไหลพรากขับรถไปแล้วก็ร้องไห้ไปและไม่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่ายังได้มีการออกมายืนร้องไห้ตากฝนพร้อมกับได้มีการเขียนข้อความด้วยค่ะว่าไม่สนับสนุนการทารุณกรรมทรมานจิตใจทุกกรณีซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่หลายๆคนค่ะได้เห็นคลิปคุณกุ้งพลอยร้องไห้เนี่ยเขาก็เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะและยังมีอีกโพสต์ค่ะที่คุณกุ้งพลอยค่ะได้โพสต์รูปคู่กับลูกสาวอย่างน้องวีจิพร้อมบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามฉันก็พร้อมจะผ่านมันไปพร้อมกับลูกและฉันจะไม่มีวันทิ้งลูกไปไหนแน่นอนเรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลาหน่อยอดทนและผ่านมันไปพร้อมกับแม่นะแม่รักวีจินะคะ แฮชแท็ก save ความรู้สึกตัวเองก่อนและสุดท้ายค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกุ้งพลอยค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณกุ้งพลอยผ่านเรื่องราวแย่ๆไปให้ได้ด้วยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว